การกำหนดนะครับตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยบางทีรู้สึกเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นนะครับแต่เป็นเรื่องที่มหาวิทยาลัยจะต้องใส่ใจและดูแล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคณะที่ได้จำนวนศาสตราจารย์เพิ่มขึ้นสูงสุดนะครับเป็นรางวัลนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งจากกระทรวงอวในสายสังคมศาสตร์ที่เราทำได้นะครับไม่ใช่แค่จำนวนศาสตราจารย์นะครับจำนวนรองศาสตราจารย์จำนวนผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมาย
น่าประทับใจ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับนะถ้าจะเป็นอาจารย์รุ่นใหม่อย่าว่าแต่รุ่นใหม่เลยครับรุ่นเก่าบางทีก็ท้อแท้เหนื่อยหน่ายนะบางทีขอไปแล้วบางทีไม่ได้หรือขอได้นะครับใช้เวลานาน ดังนั้นเนี่ยครับผมว่าเราต้องมี policy เราต้องมี strategy นะครับ คำว่า personalize เนี่ยนะครับนอกจากดูความถนัดของแต่ละอาจารย์แล้วเนี่ยครับเรายังมีนโยบายนะครับให้อาจารย์สามารถออกแบบนะเออ career path ของอาจารย์ในแต่ละปีได้นะทำไมทุกคนจะต้องครบสามในเมื่อเงื่อนไขเวลาและเงื่อนไขชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน ดังนั้นทุกคนสามารถออกแบบได้ว่าจะเลือกโฟกัสที่อันดับไหนนะครับมาก่อนและมาหลังหรือเลือกหนึ่งในสาม สองในสาม และก็ priority ไม่เหมือนกัน นั่นแหละครับจะเป็นตัวช่วยให้อาจารย์นะครับสามารถสร้างกำหนดนะครับตำแหน่งทางวิชาการได้อย่างที่ตั้งใจไว้ นอกจากดูแลระดับบุคคลแล้ว เราจะต้องมีนะครับ partner อาจารย์ที่เป็นพี่เลี้ยงเนี่ยนะครับคอยดูแลผมเคยมีประสบการณ์แล้วนะครับอาจารย์ทำอย่างนี้สิอาจารย์นี้สิเราจัดสัมมนาบ่อยมากนะครับ
ค่ะ
ในภาพรวมว่าการขอกำหนดตำแหน่งทางวิชาการเนี่ยทำอย่างไรถึงจะได้
จะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ นอกจากระบบ partner นะครับที่เรามีระบบพี่เลี้ยงมีอาจารย์คอยใส่ใจและดูแลแล้ว
ค่ะ ค่ะ
partner ที่ว่าเป็น partner ภายนอกด้วยครับ บางทีเราของานวิจัยนะครับเราต้องการแหล่งเงินทุนสนับสนุน
อืม
ซึ่งเรามักจะมองเป็นเงินสนับสนุนภายในมหาวิทยาลัยจริง
ค่ะ ค่ะ
ๆ แล้วนโยบายของคณะแล้วก็ทำสำเร็จมาแล้วคือ หาแหล่งเงินทุนวิจัยจากภายนอกนะซึ่งเขามาสนับสนุนผลงานวิจัยเรานะครับที่ทำไปสำเร็จเยอะแยะเลยครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ corporate brand นะครับเรื่องของ product branding เป็นวิจัยออกมา เหล่านี้นะครับก็คือได้เงินสนับสนุนจากภายนอก แล้วทำให้อาจารย์มีผลงานทางวิชาการได้ด้วย แล้วก็สามารถเอาไปใช้ปฏิบัติจริงได้ด้วย และนอกจากวิจัยแบบนี้ได้เงินทุนจากภายนอกแล้ว
ค่ะ
เรายังเชื่อมโยงนะครับกับหน่วยงานนานาชาติ คณะบัญชีจุฬาเป็นคณะเดียวนะครับที่เราได้ร่วมกับ World Economic Forum นะครับในการผลิตผลงานวิจัยนะทั้ง Future of Job นะครับ Global Competitiveness Index แล้วก็เหล่านี้นะครับนะ เราได้ร่วมมือกับนะองค์กรระดับโลกทำให้อาจารย์เนี่ยมีทักษะในการทำวิจัยระดับโลก แล้วสามารถเอาไปใช้ชี้นำสังคมได้จริง แล้วเพราะฉะนั้นผลงานทางวิชาการจะโดดเด่นนะครับแล้วก็เป็นผลงานที่สามารถใช้กำหนดตำแหน่งทางวิชาการเป็น รองศาสตราจารย์เป็นศาสตราจารย์ได้เยอะแยะเลยครับ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือ process process คือกระบวนการนี่โอ้โหล่าช้ามาก เพราะฉะนั้นนโยบายของคณะที่ผ่านมาที่เราได้รางวัลเนี่ยเราไม่รอประชุม สาม เดือนถึงจะประชุมนะครับนะเอ่อเราเรียกว่าประชุมนะครับ reader ประชุมผู้อ่านผลงานวิชาการไม่ไม่รอขณะนั้น ถ้าอาจารย์ยื่นมาปุ๊บเราทำทันที ประชุมอย่างเร็วที่สุดนะแล้วเอ่อเรามีส่วนในที่เราไม่สามารถควบคุมได้เกิดกระบวนการที่นอกมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
งั้นเราเร่งภายในมหาวิทยาลัยให้เร็วที่สุดนะครับแล้วกระบวนการเหล่านี้นะครับมันจะทำให้รู้สึกนะครับอาจารย์รู้สึกว่ามีความอุ่นใจ แล้วก็ได้ความใส่ใจและความดูแล แล้วสุดท้ายนะครับเรามาวางแผนร่วมกัน และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะผมเชื่อว่าบางทีนะครับกฎเกณฑ์ในการกำหนดขอตำแหน่งวิชาการเนี่ยเอ่อเป็นเรื่องของกระทรวง ซึ่งเราเปลี่ยนได้ยากนะครับเราเปลี่ยนยากมากงั้นเราเปลี่ยนที่ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราเปลี่ยนกระบวนการที่ตัวเอง และอย่างไรก็ตามผมเชื่อว่าวันนี้ผมทำระดับคณะ แต่ถ้าเราจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทุกคณะร่วมกัน เราสามารถนำเสนอข้อเสนอแนะไปที่กระทรวงก็ได้นะครับแล้วนำข้อเสนอแนะและทุกอย่างครับอาจจะเสนอแนะเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่าในอนาคต